สวัสดีครับ ในฐานะที่ช่องเราก็ทำคลิปมานานนะ ก็ได้มีโอกาสได้พาไปตั้งหลายที่ แม้ว่าจะพูดว่าเราจะไม่ไปสถานที่ที่มัน mass mass บ้างมากนักอะฮะแต่ว่า สถานที่นี้มันก็ต้องมีบ้างอะครับ เพราะว่านี่คือแลนด์มาร์คของประเทศไทยครับ ก็เห็นจิตรกรรมฝาผนังอย่างนี้ก็รู้กันดีแล้วครับ มีโครงอย่างนี้ด้วยนะ ที่นี่ก็คือ วัดพระแก้วของเรานั่นเองครับนี่ฮะโอ้โห มาไปบ้างเนาะ เพราะว่าที่นี่นี่คือสุดจริงครับแลนด์มาร์คของประเทศไทยครับ ที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองนะ แต่ว่าผมอาจจะพาชมในมุมมองที่อาจจะ แหวกๆบ้างนะเพราะว่า เดี๋ยวจะพามาดูแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆครับอย่างเช่นประติมากรรมพวกนี้ครับ นี่ครับเป็นประติมากรรมของหลายสัญชาติเลยนะทั้งตะวันตกแล้วก็จีน แล้วก็มี รอบๆเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางจีนนะ ส่วนข้างในนี้ข้างในพระแก้วมรกตจะไม่สามารถถ่ายได้ครับจะถ่ายได้แต่ รอบนอกนะ อันนี้คือปราสาท พระเทพบิดรครับ พระเทพบดินทร์น่ะก็ จะเข้าได้เฉพาะวันสำคัญของสถาบันกษัตริย์นะ ก็ประติมากรรมที่ผมให้ดูอยู่นี้นะครับเป็นประติมากรรมหินสลักครับ ที่ วัดพระแก้วเมื่อมีการปรับปรุงเส้นทางเข้าชมในปี 64 ก็ได้มีการ ค้นพบประติมากรรมหินสลักจำนวนมากก็คือขุดค้นทางโบราณคดีครับจะอยู่ใต้วัด หรือแล้วก็ใต้วังครับ นี่นะก็เดิมทีก็จะอยู่ข้างใต้นี้เลยนะ เป็นประติมากรรมหินสลักรูปบุคคลหลายเชื้อชาติแล้วก็สัตว์จากเทพนิยายครับก็ บางสันนิษฐานว่าทำมาจาก ประเทศจีนนะ แล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยของร.5 แล้วครับ แต่ก็มีการโยกย้ายไป ยังหลายๆจุดนะ แล้วก็มีการอนุรักษ์ แล้วก็มาตั้งใกล้เคียงตามหลักฐานเดิมที่ปรากฏครับ โอเคครับ นี่ก็อ่านจากไกลเข้าชมนะ เพราะว่า ก็ไม่อยากสันนิษฐานไป แบบมั่วๆนะฮะ ก็จะมีอยู่โดยรอบเลยครับ ก็คือเพิ่งขุดค้นพบนะ เดิมทีการอนุรักษ์ก็ไม่ได้ แบบทำเป็นกิจลักษณะขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำการเอามา ติดตั้งให้คุณได้ดูถึงว่าสมัยก่อนประเทศไทยเรานี่มีหลากหลายเชื้อชาตินะ ที่เข้ามาทำการค้าขายแล้วก็ มาอยู่อาศัยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในมุมมหาชนเลยนะ ตรงนี้อะฮะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของฤาษีอยู่ด้วยครับ ตรงกลางครับ อันนี้ก็ที่พลาดไม่ได้คือยักษ์นะ มันจะมียักษ์มากมายครับ
Right already or next?
โหมุมนี้ก็มุมมหาชนนะ ความจริงเดิมทีอ่ะสมัยก่อนนานแล้วอ่ะวัดพระแก้วจะเข้าได้ตรงนี้นะ แต่ปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนทางเข้าออกไปเป็น ทางตรงข้ามกับที่ กระทรวงกลาโหมแทน ก็เลยได้เห็นประตูนี้ปิดออกมาครับ ซึ่งก็หายากนิดนึงนะ อันนี้ก็จิตรกรรมฝาผนังรามเกียรติ์ครับ ก็ล้อมรอบเลยนะ ถ้าใครอยากศึกษารามเกียรติ์แบบครบวงจรนี่ก็มาที่วัดพระแก้วนะครับ ส่วนประติมากรรมฤาษีที่อยู่ตรงฝั่งนู้นนี่ก็เป็นของ มาในสมัยร.3นะฮะ เพื่อระลึกถึงฤาษีที่รอบรู้ด้านการแพร่แผ่โบราณครับ นี่ฮะ อ่านประวัตินะ ก็พระเสด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวให้สร้างเพื่อ รำลึกแล้วก็มีแท่นวางหินบดยาที่เคยใช้บดสมุนไพรตามความเชื่อคนโบราณครับ ถ้ารายละเอียดของสมุนไพรพวกนี้ก็ต้องไปดูที่ วัดพระเชตุพนหรือวัดโพนะ ซึ่งเคยพาไปดูแล้ว อันนั้นนี่คือเป็นแหล่งมหาวิทยาลัยศึกษาหาความรู้เลยนะ นี่ครับก็ตั้งเป็นแท่งหินบดยาไว้นะ ถ้าให้ดูจิตรกรรมรามเกียรติ์จริงๆนี่คิดว่าเป็นชั่วโมงอะ นี่ครับก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะ แล้วก็มีคนมาเขียนไว้ครับระบุเป็นห้องนะ ก็มีเป็นร้อยกว่าห้องนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว ตัดไปอีกจุดหนึ่งนะ โอเคครับตามอีกมุมหนึ่งนะ เราก็จะเห็นประติมากรรมที่ขุดมาตั้งไว้เป็นจำนวนมากเลยนะ ก็มีทั้งการแต่งตัวแบบตะวันตก แล้วก็ ลามไปถึงการแต่งตัวในสไตล์ของมิชชันนารีด้วยครับ ตรงนี้ก็มี ยักษ์ครับ เสยไปที่พระศรีรัตนมหาเจดีย์ครับ ก็เรียกได้ว่าหนึ่งในมุม iconic นะ นี่ครับก็เรียงตามห้องเลยนะ ส่วนรูปนี้นี่ถือเป็นหนึ่งในรูปที่ เราจะเห็นได้ บ่อยๆในหนังสือเรียนพวกวรรณคดีลำนำครับ หรือหนังสือเรียนพวกแบบ วรรณคดีภาษาไทยพวกนี้ครับหนุมานนะอันเนี้ยรามเกียรติ์ครับ จำไม่ได้ว่าที่ผมเคยเอามารีวิวในรายการอยู่บ้านคิตตี้รีวิวมีภาพนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปหาดู แต่ว่ามีภาพนี้แน่ๆแหละ เพราะว่าภาพนี้ดังครับ อันนี้ก็มีประติมากรรมรูปคนนะ ก็จะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็เยอะมากนะ นี่ครับ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้ครับประดับประดาไปจนถึงนู่นเลยนะ แล้วก็บางส่วนก็มีทำการบูรณะด้วยนะ ปิดเลยครับ อันนี้ ปิดซ่อมแซมงานประติมากรรมรามเกียรติ์ครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะ ดูได้ไม่ครบทุกจุดนะ แต่มุมนี้ก็เป็นมุมแบบในร่มที่แบบหลายคนมาหลบร้อนกันนะฮะ เป็นหนึ่งในศูนย์กลางของสถาบันกษัตริย์ของประเทศเรานะ แต่ประติมากรรมนี่คือเก็บให้หมดนี่คือยากมากครับเพราะเยอะมาก ก็จะมีหลากหลายท่าทางนะให้ได้ดูกัน นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ พระวิหารยอด นี่ครับเขาซ่อมหลายจุดนะ ตรงนี้ก็ยังมีซ่อมเลยฮะ ก็ทำให้อาจจะขาดช่วงไปบ้างฮะ นี่ก็เป็นมิชชันนารีนะ มีแผนที่อยู่โดยรอบครับ นอกจากแผนภาพที่แจกแล้ว คนไทยหาได้น้อยมากครับ มีแต่คนต่างชาตินะวันนี้ แล้วก็มีนครวัดจำลองอยู่ด้านบนครับ บอกสร้างในสมัยร.4นะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ มีบูรณะอีกแล้วนะเอาตรงๆเนี่ย เห็นบอกว่าภาพรามเกียรติ์นี่ซ่อมแซมใหญ่เมื่อตอนร.7รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ครบรอบ200 ปีปี25 อันนี้น่าจะเป็นการซ่อมย่อยฮะ แต่กรุงเทพก็ใกล้ครบ 250 ปีในปี 2575 นะ ยังไงก็ต้องมีปรับปรุงใหญ่อีกรอบนะฮะ โอ้อันนี้สวยเนาะ เดี๋ยวเป็นวงอย่างนี้มาเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ผมจะพยายามหาในมุมที่แบบ แปลกตามากที่สุดเนาะ เพราะว่าถ้า แบบมุมมหาชนอะไรทุกคนก็จะทราบกันดีอยู่แล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็แหวกแนวนะมุมนี้ หอมปากหอมคอครับ แต่ประติมากรรมนี่ เยอะจริงนะแบบแสดงถึงความ อารยะของประเทศ มุมนี้ก็ iconic ครับ นี่แต่ละคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากฮะ ต้องมีสักแชะเนาะมุมเนี้ย แต่งานประติมากรรมนี่ดูไปก็เริ่มจะซ้ำๆแล้วนะ อ๋อนี่ฮะเนี่ยมีคนมีไกด์ให้ความรู้อยู่ครับ หนุมาน เหมือนกับว่าเอาปากมาครอบครับ แล้วก็ป้องกันพระรามเอาไว้อะในรามเกียรติ์ตอนศึกไวยราชครับ อันนี้นี่คือแบบ ภาพถ่ายประจำวรรณคดีลำนำเลยนะ ผมมั่นใจแน่นอนว่าในรายการอยู่ว่าฮิตตี้รีวิวคงเห็นภาพนี้กันไปแล้วเนี่ย มุมนี้ iconic จริงฮะ ผมดูคนเข้ามาเยอะมากฮะ ข้างหลังนี่ก็เป็นพระราชวังแล้วนะ แผ่นพับก็อยู่นู่นเลยฮะก็มีหลายภาษานะ อันนี้ก็มีจุดให้ กราบสักการะครับ มันเป็นความเชื่อแบบจีนเลยนะ อันนี้ก็ตะวันตกมาเลยครับ เจ้าแม่กวนอิมอ๋อมีทุกวัดครับ อันนี้ เจ้าแม่กวนอิมครับ อันนี้เป็น ส่วนปลายๆแล้วนะ ใกล้ออกไปพระบรมมหาราชวังครับ แต่จุดนี้ก็จะไม่ได้ ก็ปิดนะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ ให้คนเข้าไปกราบสักการะพระบรมศพของพระพันปีหลวงนะ ก็ต้องมารอตรงนี้ครับ ก็เรียกได้ว่ากั้น ที่เขาชมจิตรกรรมฝาผนังรามเกียรติ์ไปประมาณนึงเลยอะ อันนี้คือหอระฆังนะครับ นี่หอระฆัง ก็คือ ที่พักคอยของคนมากราบพระบรมศพพันปีหลวงนี่ก็จะอยู่ตั้งแต่ ต้องไปที่จุดคัดกรองอุโมงค์ถนนหน้าพระลานครับ แล้วก็มารอบริเวณวัดพระแก้วเพื่อเข้าไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ ก็เรียกได้ว่าไกลพอสมควรนะ เพราะว่าต้องมีการคัดกรองอย่างรอบคอบ เพราะเป็นสถานที่สำคัญครับ แล้วก็ เราก็กำลังจะไปถวายเคารพหนึ่งในบุคคลสำคัญของชาติเนาะ เป็นเชื้อพระวงศ์ฮะ โอเคครับก็หมดแล้วนะสำหรับ วัดพระแก้วครับ เดี๋ยว ไปกันต่อในพระบรมมหาราชวังนะ ประติมากรรมก็เท่าที่ดูก็ ซ้ำๆนะ แต่ก็น่าจะเก็บแบบรูปร่างรายละเอียดอะไรพอสมควรแล้วก็หลากหลายเชื้อชาติครับ โอเคครับตัดมาผมอยู่บริเวณพระบรมมหาราชวังนะครับขอโทษครับลิ้นพัน นี่ครับก็จะเป็นเขตของวังนะ โดยมีพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นศูนย์กลางครับฝรั่งโสมชดานะครับ ตรงฐานนี้จะเป็นแบบตะวันตกนะ ส่วนขึ้นไปก็จะเป็นแบบไทยครับ นี่ครับก็เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะ และตรงไปตรงหน้าขวาก็จะเป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ให้เข้านะ ไม่ให้เข้าที่หมายความว่าเชิงคือถ้าสมัยก่อนนะครับ จะสามารถเดินไปได้ถึงด้านหน้าเลยนะ ของพระที่นั่งสองพระที่นั่งนี้ แต่ตอนนี้เขาปิดกั้นเพื่อให้ผู้คนมาถวายพระบรมศพพระพันปีหลวงครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปประมาณปีหนึ่งนะ เราก็ต้องมาออกทางนี้แทนครับ ประตูพิมานชัยศรี หลังเสร็จพระราชพิธีเรียบร้อยเราก็สามารถเดินเข้าไปตรงนั้นได้เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ แต่ก็ยังสามารถชมวังอะไรได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ คนก็เข้ามาถ่ายรูปอะไรมากมายนะ หน้า พระที่นั่ง ก็ตอนให้ออกมาทางนี้หมดเลยครับ สถาปัตยกรรมก็มีความเป็นตะวันตกกึ่งไทยครับปนเปกันไปนะ โซนนี้ก็เป็นห้องน้ำครับเป็นโซนห้องน้ำใหญ่นะ ใครจะเข้าห้องน้ำก็สามารถเข้าได้ครับ สมัยก่อนน่ะ ก็คือเข้าวัดพระแก้วผ่านทางนี้ครับ ตอนผมเด็กๆอ่ะม.1 ม.2ครับ เข้าวัดพระแก้วตรงนี้นะ นานแล้ว นี่ครับก็เดินออกมานะ มุมนี้เป็นหนึ่งในมุม iconic เลยนะ เรียกได้ว่าแบบโปสการ์ดอะไรพวกนี้ก็ย่อมมาถ่ายวัดพระแก้วมุมนี้ทั้งนั้นครับ นี่ แต่เท่าที่สังเกตคือคนมากราบพระบรมศพพระพันปีหลวงนี่ค่อนข้างจะ บางตาลงนะฮะ เพราะว่าก็2-3 เดือนแล้วเนาะคนส่วนมากก็มากราบกันเยอะละ ก็สบายๆนะฮะ ก็ศึกษาเวลาดีๆ แล้วก็มา กราบสักการะกันได้ ผมเองก็จะหาเวลามากราบเลยในช่วงนี้อะครับ โอเคครับ ก็ลาไปด้วยมุมตรงนี้เลยแล้วกันนะ มุมนี้คือมุมแบบมุมขายของวัดพระแก้วเขาเนาะ สวยงามมากครับมุมนี้ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ